ทีเด็ดบอลเต็ง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2023-2024 ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของแอสตันวิลล่าในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 3 กันยายน 2566 เวลา 20 นาฬิกาตรงด้วยกันนะครับ เจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลในนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มโกงความตายหลังจากเหลือผู้เล่น 10 คนก็ยังเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปได้ 2-1 ทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาทำได้ชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 ถือว่าฟอร์มเริ่มดีขึ้นเป็นตามลำดับนะครับแต่ถึงอย่างนั้นทีมยังคงมีปัญหาในแนวรับหากยังแก้เกมรับได้ไม่ดีนะครับอาจจะโดนคู่แข่งลงโทษอีกตามเคยนะครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้นะครับจะไม่สามารถใช้งานอิมาฮิมาโกนาเต้ที่มีอาการบาดเจ็บรวมทั้งเคอร์ติสโจนและเตียโกอาคันทาร่าที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ส่วนเวอร์จิลฟันไดนะครับนั้นติดโทษแบนในเกมนี้ส่วนผู้มาเยือนอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าฟอร์มเริ่มร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆล่าสุดเพิ่งเอาชนะฮิเบเนียน3-0 ในศึกรายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกในทีมของตัวเองมาแบบสดๆร้อนๆนะครับทำให้สถิติ 5 นัดหลังสุดของทีมทำได้ชนะ 4 แพ้ 1 ทำให้ทีมตอนนี้ถือว่าพร้อมรับมือกับคู่แข่งเป็นอย่างมากและกำลังทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวสำหรับสภาพความพร้อมของทีมในเกมนี้ค่อนข้างจะประสบปัญหาในการจัดทัพเมื่อมีแข้งบาดเจ็บหลายคนไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียโนมาร์ติเนสคอทีเฮาเอมิลิโนบูเอนเดียอเล็กซ์โรเมโนเจคอบแรมซี่แบ็กตองตาโอเล่ฟิลิเป้คูตินโยและไทโรนมิงที่ยังต้องรักษาอาการบาดเจ็บส่วนผู้เล่นที่ติดโทษแบนไม่มีเข้ามาเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับสำหรับบทวิเคราะห์คู่นี้เจ้าถิ่นหงแดงถือว่าฟ้าเป็นใจทำให้ทีมพลิกชะตาดับชัยชนะของสาริกาดงได้แบบสุดดราม่าแต่ถึงอย่างนั้นทีมก็ต้องเสียแนวรับอย่างเวอร์จิลฟันไดที่ติดโทษแบนและอิมาฮิมาโกเนเต้ที่ได้รับบาดเจ็บทำให้กองหลังของพวกเขายังเป็นปัญหาหนักใจอย่างต่อเนื่องงานนี้มาเจอคู่แข่งที่ฟอร์มร้อนแรงทั้งเกมรุกและเกมรับบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายในการเก็บ3แต้มในนัดนี้นะครับหากทำการบ้านมาไม่มากพอส่วนทางฝั่งทีมเยือนทัพสิงห์พยองเพิ่งทำศึกฟุตบอลยุโรปมาแบบสดๆร้อนๆแถมกำชัยเอาไว้ได้อีกต่างหากทำให้เรื่องความฟิตอาจเป็นเรื่องรองเล็กน้อยเพราะเวลาพักของเหล่านักเตะนั้นน้อยกว่าคู่แข่งแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นใจแล้วพวกเขาน่าจะกำลังคึกคักเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับหลังจากโชว์ฟอร์มร้อนแรงกำชัยชนะมา4นัดติดต่อกันแล้วสำหรับแมตช์นี้ความพร้อมของผู้เล่นและฟอร์มของทั้ง2ทีมบอกเลยว่าสูสีคู่คี่กันมากแต่มองว่าเจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลยังมีปัญหาเรื่องเกมรับหากแก้ไขงานนี้ได้ดีก็คงสู้กันได้แบบดุเดือดแต่ถึงอย่างนั้นทางทัพสิงห์ผงาดกำลังคึกได้โล่หลังจากโซโล่กำชัยมารัวๆงานนี้พวกเขาน่าจะเปิดเกมบุกโดยเจาะแนวรับคู่แข่งที่เป็นจุดอ่อนแบบไม่ให้ได้หายใจเลยนะครับดูแล้วงานนี้หากเจ้าถิ่นตั้งรับไม่ดีน่าจะโดนลงโทษแบบเจ็บแสบคาถิ่นตัวเองได้ไม่ยากแน่นอนนะครับและผล score ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือลิเวอร์พูลเปิดบ้านพ่ายแอสตันวิลล่าด้วย score 0-2 ฟันธงครับผมและถ้าท่านใดต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสเต็ปฟุตบอลเต็งสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนึกถึงทีเด็ดฟุตบอลนึกถึง onestepthep.com นะครับ